ในเรื่องของ The Fear to Fathom ก็จะเล่าถึงเหตุการณ์ของชายหนุ่มที่ชื่อว่าโนอาห์เบเกอร์ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตอนที่เขาอยู่ในช่วงอายุ 18 ปีที่ได้รับงานในการดูแลบ้านของคุณรอยคาสัน เจ้าของบริษัทสื่อโฆษณาใหญ่ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์โนอาห์ตอบรับเพราะว่าเขาไม่มีอะไรทำในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นั้น แถมยังได้เงินค่าขนมเกือบต้อง100 ดอลลาร์เลยทีเดียว แถมยังได้ทำการบ้านในช่วงวันหยุดในบ้านหลังใหญ่อีกด้วย แต่ในคืนนั้นเองก็มีใครบางคนพยายามที่จะบุกรุกบ้านคุณคาสันด้วย สวัสดีครับ อยู่กู Awesome TV เช่นเคย วันนี้ก็จะมาสรุปในเรื่องของเกม Fear to Fathom House Carson นะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวที่เล่าถึงชายหนุ่มที่ชื่อว่าโนอาห์เบเกอร์ที่ได้ฝันเห็นร้านเครื่องซักผ้าอัตโนมัติที่เต็มไปด้วยภาพหลอนนะครับ และเขาได้พบกับชายคนหนึ่งที่ได้สั่งให้โนอาห์ไปตามหาผงฟอกขาวนะครับ และเขาก็โมโหมากๆเลยในขณะที่พ่อของเขานะครับก็ปลุกให้โนอาห์ตื่นขึ้นมาจากความฝันนะครับแล้วก็เริ่มที่จะไปเตรียมตัวทำงานที่บ้านของคุณคาสันนะครับพ่อของโนอาห์บอกให้ตามหากุญแจที่บ้านคุณคาสันที่แอบอยู่ที่หินปลอมตรงบริเวณบ้านสุนัขของคุณคาสันนะครับและให้ไปดูแลบ้านจนถึงเช้าวันต่อมาโนอาห์ลงรถแล้วก็พ่อได้ขับรถออกไปแล้วก็บอกให้ลูกโชคดีนะครับอย่างไรก็ตามสาเหตุที่คุณคาสันให้โนอาห์มาเฝ้าบ้านแห่งนี้เพราะว่าหมาของคุณคาสันเนี่ยมีอาการป่วยจึงทำให้ต้องมีคนดูแลอยู่ที่บ้านนะครับคุณคาสันไว้เนื้อเชื่อใจเพราะว่าเป็นเพื่อนของคุณพ่อนั่นเองโนอาก็ตอบรับผ่านการส่งข้อความว่าเขาจะดูแลบ้านให้โดยบ้านของคุณคาสันนั้นก็มีอุปกรณ์ราคาแพงอย่างกล้องแล้วก็อุปกรณ์ในการถ่ายสื่อโฆษณาต่างๆทำให้มีการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยอย่างกล้องวงจรปิดแล้วก็เสียงสัญญาณเตือนด้วยโดยโนอามีแฟนสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอเวลินคูเปอร์ครับเธอมีนิสัยติสติสนิดนึงก็คือว่าจะมีการส่งข้อความหาโนอาแล้วก็มีปากเสียงกันนิดหน่อยครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจผิดของแฟนใหม่กับแฟนเก่าของโนอาครับแฟนเก่าของโนอาเนี่ยจะมีชื่อว่าคาร่าครับที่ไม่ใช่เป็นแฟนที่ดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทำให้โนอาเนี่ยกลัวเธอในช่วงเวลาต่อมาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเอเวลินคูเปอร์ก็บอกกับโนอาว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วนะครับโนอาก็ได้พยายามลืมเรื่องนี้เอาไว้หลังจากนั้นโนอาก็จะเข้ามาในบ้านแล้วก็ได้ดูแลตรวจสอบในบ้านขนาดใหญ่ของคุณคาสันที่จะมีระบบรักษาความปลอดภัยผ่านการดูตรงคอมพิวเตอร์นะครับแต่ว่าคุณคาสันนั้นได้ส่ง message มาหาโนอาว่าคอมพิวเตอร์ของเขาเนี่ยเกิดเสียหายนะครับและกล้องไม่ทำงานทำให้โนอาเนี่ยไปตรวจสอบคอมพิวเตอร์แล้วก็ลงโปรแกรมแอนตี้ไวรัสนะครับหลังจากนั้นก็มีการแก้ไขเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้แล้วก็เปิดกล้องวงจรปิดได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งโดยคุณคาสันก็ขอบคุณนะครับแล้วก็จะตอบแทนด้วยทิปและโนอาก็ได้หยิบอาหารมาจากชั้นใต้ดินมาป้อนมันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาว่างของโนอาครับทำให้โนอาก็สามารถดูรายการทีวีที่แฟนส่งให้ดูได้แต่ว่าก็จะมีเสียงเคาะประตูแล้วก็เสียงเคาะกระจกแปลกๆเกิดขึ้นมานะครับแต่ว่าโนอาก็ไม่สนใจอะไรครับโนอาก็นั่งดูรายการทีวีของแฟนต่อไปจากนั้นก็ได้รับข้อความจากคุณคาสันให้ไปซื้ออาหารแล้วก็ของกินนะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นการทำหน้าที่เกิน การเฝ้าบ้านไปแล้วโนอารู้จักคุณคาสันดีครับก็เลยไปซื้อของให้ที่ร้านสะดวกซื้อนะครับจนโนอาได้พบกับเพื่อน2คนนะครับที่ชื่อว่าโทเนอร์กับแอนดี้ที่เพิ่งจะพบเจอกับแฟนเก่าของโนอาที่ชื่อว่าคาร่านะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้เหมือนกับว่าจะซื้อเป็นกระป๋องหลายๆอย่างเหมือนกับจะเป็นการจัดงานปาร์ตี้นั่นเองนะครับซึ่งแฟนเก่าของโนอาเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า3ปีนะครับแล้วเธอก็มีอาการแปลกๆอย่างเช่นไม่ชอบแต่งหน้าแล้วก็ทำหน้าโทรมๆนะครับทำให้ดูเหมือนว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้โนอาเลิกกับคาร่าก็ได้นะครับอย่างไรก็ตามโนอาก็ได้ซื้อของตามที่คุณคาสันบอกนะครับแล้วก็เดินทางกลับมาบ้านด้วยจักรยานครับซึ่งแอนดี้ก็ได้ส่งข้อความให้กับโนอานะครับซึ่งมีการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคุณคาสันบนโลกอินเทอร์เน็ตครับที่ได้เผยว่าอดีตภรรยาของคุณคาสันได้ส่งจดหมายขู่ว่าจะมีการทำร้ายกันเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีการหย่าร้างกันแล้วก็อาจจะมีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นข่าวลือที่ทำให้โนอานั้นก็เริ่มวิตกกังวลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นที่บ้านคุณคาสันในคืนนี้หรือเปล่านะครับอย่างไรก็ตามหลังจากที่อ่านข้อความเสร็จแล้วเนี่ยก็มีเสียงกริ่งเกิดขึ้นมาสรุปแล้วมีชายคนหนึ่งที่มาส่งพิซซ่าอยู่ที่หน้าบ้านซึ่งโนอาไม่ได้สั่งมันนะครับแต่ว่าคนที่สั่งก็ยืนยันว่าที่อยู่ตรงนะครับแล้วก็ให้ส่งมาที่นี่นั่นเองนะครับด้วยความสงสัยของโนอาก็เลยยังไม่แน่ใจว่าจะกินดีหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ได้รับข้อความจากคุณคาสันนะครับว่าจริงๆแล้วคุณคาสันนี่แหละฮะเป็นคนสั่งพิซซ่าให้กับโนอากินนั่นเองนะครับแล้วโนอาก็จะนั่งกินพิซซ่าแล้วก็ดูรายการทีวีไปเพลินๆนะครับแต่ว่าแฟนสาวของเขาเอเวลินคูเปอร์ก็บอกว่าฝันดีแล้วก็หลับไปแล้วนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยโนอาก็ได้เข้าไปตรวจสอบที่กล้องวงจรปิดนะครับแต่ว่าก็ได้พบกับเงาของผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนจะมาส่งช่อดอกไม้วางไว้ที่หน้าบ้านพร้อมกับกดกริ่งเรียกนั่นเองทำให้โนอานั้นก็เริ่มวิตกกังวลนะครับแล้วก็ถามว่าเธอเป็นใครนะครับแต่ว่าพอเปิดประตูไปก็เป็นแค่การวางดอกไม้เท่านั้นนะครับซึ่งช่อดอกไม้ตัวนี้ก็อาจจะเป็นการคาดเดาว่าจะเป็นหนึ่งในอดีตภรรยาของคุณคาสันนะครับที่ได้ส่งดอกไม้อันนี้มาให้นั่นเองโนอาก็ได้รับข้อความปริศนาในช่วงเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับที่บอกว่านายอร่อยกับมื้อค่ำหรือเปล่าแต่โนอามองโลกในแง่ดีครับว่าอาจจะเป็นคนที่ส่งข้อความผิดหรือเปล่านะครับทำให้โนอาก็ไม่ได้สนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าข้อความมันก็ดูเหมือนว่าจะเจาะลึกไปสู่ตัวโนอาเองครับทั้งประโยคที่มันดูเหมือนว่าจะเป็นการหึงหวงแล้วก็ดูโมโหอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้โนอานั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นการกลั่นแกล้งกันของเพื่อนทั้งสองคนที่เจอในร้านสะดวกซื้อหรือเปล่านะครับโนอาก็ไม่ได้สนใจครับแต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยโนอาก็เริ่มที่จะไปทำการบ้านหลังจากนั้นเขาก็งีบหลับไปครับเวลาผ่านไปช่วง 1:30 ครับโนอาได้ตื่นขึ้นมาเนื่องจากว่าอยู่ดีไฟก็ดับขึ้นนะฮะแล้วก็หมาก็เริ่มเห่าเสียงดังครับโนอาคิดว่าน่าจะเป็นการกลั่นแกล้งของเพื่อนๆทั้งสองคนอีกแล้วนะครับก็เลยไปเปิดสวิตช์แบบไม่ได้คิดอะไรนะครับอย่างไรก็ตามตัวโนอาเอง ได้รับข้อความปริศนาอีกครั้งหนึ่งแล้วบอกว่าไหนบอกว่าเรายังเป็นเพื่อนกันได้ไงโนอาถามว่านี่นายเป็นใครกันแน่แล้วก็บอกว่าตูเนอร์มันไม่ใช่เรื่องตลกนะครับแล้วก็นึกว่าเป็นเพื่อนแกล้งนั่นเองโนอาก็รีบที่จะไปทำการบ้านต่อนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงประตูเปิดดังขึ้นทำให้โนอาต้องไปสำรวจที่กล้องวงจรปิดนะครับและดูเหมือนว่าจะมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในบ้านนะครับแต่ว่าโนอาก็ลงไปสำรวจข้างล่างแต่ก็ไม่เจออะไรนะครับแต่ว่าได้เจอว่ามีไมโครเวฟได้เปิดอยู่นั่นเองก็เลยไปปิดมันทำให้เขาก็ได้รับข้อความอีกครั้งหนึ่งแล้วครับแล้วเขาก็คิดว่านี่น่าจะเป็นการกลั่นแกล้งกันแล้วก็ได้มีการส่งข้อความไปหาแอนดี้กับจูเนอร์ครับซึ่งสุดท้ายแล้วทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนั้นนะครับแต่ว่าทั้งเพื่อนทั้งสองคนนั้นไปดูหนังอยู่ที่บ้านของอีกหลังหนึ่งนั่นเองนะครับโนอาก็เริ่มที่จะวิตกกังวลเกิดขึ้นแล้วก็ได้รีบเข้าไปในห้องเพื่อที่จะได้รับข้อความจากแอนดี้ครั้งหนึ่งให้ไปอ่านบทความของคุณคาสันเพิ่มเติมนะครับแต่ก็ได้พบว่ามีสาวคนหนึ่งนั้นได้ถือมีดแล้วก็ขึ้นมาที่ห้องที่อยู่ชั้น2แล้วนะครับซึ่งนั่นก็คือแฟนเก่าของโนอาที่ชื่อว่าคาร่าครับที่คิดถึงโนอาแล้วก็พยายามที่จะสังหารเขาเนื่องจากว่าน่าจะเจอโนอาตอนที่อยู่ที่บ้านของคุณคาสันนะครับทำให้โนอานั้นเนี่ยก็รีบที่จะไปหลบอยู่ที่ห้องคอมพิวเตอร์นะครับเพราะประตูด้านนอกของห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะถูกปิดกั้นเอาไว้นะครับทำให้ตัวของคาร่านะครับก็เริ่มที่จะมีการตะโกนหาโนอาแล้วก็บอกว่าโนอาโนอาทำไมเธอถึงไม่ยอมรับฉันแล้วก็ยังไม่ยอมเป็นเพื่อนกันอีกนะครับสุดท้ายแล้วดูเหมือนว่าโนอานั้นก็จะถูกคาร่านั้นเล่นงานนะครับแต่อย่างไรก็ตามตัวโนอาเองก็ไล่ตัวคาร่าให้ไปนะครับไม่งั้นเขาจะแจ้งตำรวจทันทีครับทำให้โนอานั้นก็รีบไปหลบที่ห้องเครื่องซักผ้าครับ
Noah. Noah.
หลังจากนั้นคาร่าก็รีบเข้ามาในห้องคอมพิวเตอร์ครับแต่ว่าก็ไม่เจอโนอาโนอาก็รีบออกมาในช่วงเวลานั้นทันทีครับหลังจากที่ออกมาจากบ้านได้โนอาก็รีบแจ้งตำรวจนะครับแล้วก็คาร่านั้นก็หายตัวไปแล้วนะครับหลังจากที่ตำรวจมาสุดท้ายแล้วตำรวจก็ไปตามหาที่บ้านของคาร่านะครับแล้วก็รู้ว่าเธอนั้นเสพยาครับแล้วเธอก็ดูเหมือนว่าจะมีอาการจิตหลอนนะครับแล้วก็เริ่มที่จะมาไล่ล่าโนอาตอนที่เห็นเขามาที่บ้านของคุณคาสันครับทำให้นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้โนอานั้นก็ไม่ลืมไม่ลงจริงๆนะครับว่าแฟนสาวของเธอที่เคยเป็นอดีตแฟนเก่าเนี่ยมีอาการติดยาแล้วก็จะน่ากลัวแล้วก็จะโมโหทุกครั้งนะครับแล้วก็โมโห สิ่งที่โนอาเคยเลิกกับเธอนั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วคุณตำรวจก็ไปจับตัวคาร่านะครับแล้วก็ได้เห็นหลักฐานที่มัดตัวเธอนะครับทั้งตัววิดีโอ footage ที่มีการถือมีดของบ้านคุณคาสันนะครับแล้วก็จะมาเล่นงานตัวโนอานั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องของเกม Fear to Fathom episode ที่ 3 House Carson นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ไม่มีผีหรืออะไรนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของคนจริงๆที่มีอาการจิตหลอนหลังจากที่เสพยาไปนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับยังไงขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ารับชมวันนี้ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามด้วยกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ